I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end,
โดนเต็มเต็มเต็มเลย
I tried so hard and got so
นี่นะครับ ไพ่แตกเลยนะ แนวขวาง กับง่าม Sky Killer แปดสิบ นะครับ ตัวนี้เป็น หัวตัดนะครับ วัสดุ สี่สี่ศูนย์ ซี นะ แข็งโปรกนะครับ สุดยอดยังมีเหลือให้คุณเล่นอีกสองตัวนะ โหคมจัดเลย สนใจพร้อมจัดได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ส่งให้ เจ๋งภารกิจสมบูรณ์แบบ